ไส้เดือน ไส้เดือน <laughs> นี่คือบ้านเฮาเอิ้นขี้ไก่เดือน ไส้เดือน ฤดูหนาวฝนสิเบิด ไส้เดือนมันก็ออก ไปหาทำเลที่ซุ่มซื่น นี่คือสัญญาณว่าฮอดฤดูหนาวหรือว่าฝนจะเบิด ไส้เดือนตัวใหญ่ๆมันจะออก พี่น้องสังเกตง่ายว่าขันขี้เดือนออกไส้เดือนออก ไตคือฝนจะเบิด ตามวงจรชีวิตของเขา อันนี้เป็นไส้เดือนใหญ่ อันนี้ยุโคของแซนนี่ ว่าเป็นปลาไหลเลย ครับนี่คือไส้เดือนใหญ่ ประโยชน์มันก็คือ เอาไปให้ปลากิน หรือว่าใส่เบ็ดมันสิบ่หลอนง่ายมันตัวใหญ่ ผมขี่ขี่รถมาจากไห้สิเก็บมือละกิโลได้นี่เอาไปให้ปลาเนี่ยแล้วก็ใส่เบ็ดเนี่ย ไส้เดือนใหญ่นี่ไส้เดือนตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่ ปานปลาไหล นี่คือไส้เดือน ว่าเป็นงูดินดิไส้เดือนไส้เดือนใหญ่เพราะว่าเก็บมันเรื่อยๆมันก็ไปของมัน เป็นอาหารของปลา ไปใส่เบ็ด ได้เบิดนั่น นะครับนี่มันมีประโยชน์อย่ามองข้ามผมได้จอดรถเก็บทางมา มื้อนี้ก็ได้หลายเลยดิเป็นกิโลเลยดิ นี่จะใส่เดือน จอดรถเก็บทางมานะครับกลับ มาจากให้ ก็เป็นกิโลพอแล้วอยู่นี่นี่ ใส่เดือนอ้อยต้อยจะตัวไงเด้ เออ <laughs> อ้าวทำนี่แล้วเนาะ